หลากหลายเรื่องราวกับ Usuper.channels รบกวนกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง Usuper.channel มาอยู่ที่ พนมสารคามนะครับ เดี๋ยวเราไป เที่ยวชมโบราณสถานนะครับ เป็นโบสถ์ดินโบราณอายุ 120 ปีนะครับ ตามมาเลยครับ ท่านที่ยังไม่ได้กด Subscribe รบกวนกด Subscribe ให้เป็นการติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ทางก็จะเป็นเส้นทาง เลาะชายป่าไปนิดนะครับ ถึงแล้วครับ โบสถ์ดินโบราณนะครับ อายุ 120 ปีนะครับ บ้านโคกหัวข้าวหมู่ที่ 3 ตำบลท่าถ่าน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เดี๋ยวลงไปชมกันครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวลงไป ดูด้านล่างกันนะครับ โบสถ์ดินโบราณนะครับ อายุ120 ปีนะครับ ตามป้ายที่เขา ทางชุมชนได้ลงป้ายไว้นะครับ ก็ โบราณนะไม้ก็ ด้านหลัง สูงไม่ดูด้านบนนะครับ เป็น เก่านิดนึงนะครับ พอดีวันนี้ ผมมาหาหมอที่พนมสารคามครับ ก็เลยมา ผมจำได้ว่าผมเคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่งผมว่า มันเป็นเหมือนภาพความทรงจำในอดีตของคนในพื้นที่นะครับ แล้วก็เอาจริงๆแล้วมันก็ของคนไทยทุกคนนั่นแหละครับ ผมก็เลยมาทำคลิปเพื่อถ่ายทอดภาพความทรงจำในอดีตให้ คนรุ่นหลังได้เห็นนะครับว่า โบราณเราเนี่ยก็มีการสร้างโบสถ์ซึ่งเป็นโบสถ์ดินนะครับ ก็เสื่อมโทรมไปตามสภาพของกาลเวลานะครับ นี่ด้านหลังพระอุโบสถนะครับ นะครับ มันจริงๆแล้วเดิมทีอาจจะมีศิลปะ ที่เขา เป็นอาจจะเป็นศิลปะปูนปั้นหรือศิลปะที่ประดับลวดลายไว้นะครับ เพียงแต่ว่าการเวลามันผ่านไปมันก็ เสื่อมสภาพลงไปนะครับ อย่างซุ้มหน้าต่างที่สักครู่นะครับ ย้อนไปให้ดูนะครับ จะมีรูปของศิลปะลวดลาย นะครับ นี่ที่ซุ้มหน้าต่างเราก็จะเห็นเข้าโครงของ ศิลปะลวดลายโบราณที่ ได้ทำไว้ ก็ ปักกันไว้ เดินชมรอบโบสถ์ต่อครับ ด้านหลัง ประตูพระอุโบสถก็จะมีบานเดียวนะครับ ครับดูผมสูบ คำไทยเห็นใกล้ๆครับนี่อิฐโบราณนะครับ ยังดีนะครับที่ยังมีเห็นลวดลายปั้นโบราณอยู่หนึ่งจุดนะครับ นี่ เพดานของพระก่อนเข้าไปในพระอุโบสถนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในพระอุโบสถกันครับ ครับนี่สภาพภายนอกภายในพระอุโบสถนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูด้านบน เพดานนะครับ ก็ เป็นเพดานไม้นะครับ อาจจะเป็นไม้ ที่เขาบูรณะขึ้นมาใหม่ก็ได้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจครับ พอดีเราไม่มีมัคคุเทศก์ท้องถิ่นในการสอบถามด้วยนะครับ นี่เป็นพระประธานนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าอายุพระประธานองค์เนี้ย เก่าแก่แค่ไหนนะครับ แต่ตรงนี้ก็จะมีป้ายคาถาบูชานะครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปให้เห็นใกล้ๆนะครับ นี่ครับ ก็คือเป็นคาถาพระพุทธเจ้าชนะมารนะครับ ก็ตั้งนะโมสามจบนะครับ แล้วก็ปัญจมาเลชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปภาเสติธรรมจักกังปวัตติยังเอเตนะสัจวัชเชนะ โหตุเมชยมังคลังนะครับ อันนี้สร้างถวายหลวงพ่อวัง วัดโคกหัวข้าวนะครับ หมู่3 ตำบลท่าถ่าน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2325 นะครับ วัดสร้างเมื่อปีพ.ศ.
2325 ก็100 กว่าปีจริงๆนะครับ คือที่จารึกข้างหน้า 120 ปีครับ แต่จริงๆแล้วน่าจะมากกว่านั้นแล้วครับณวันที่ผมมาถ่ายวิดีโอนะครับ ก็เดี๋ยวผม ขอกราบสักการะหลวงพ่อวังก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ผมอ่านตามชื่อป้ายที่จารึกไว้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหยุดถ่ายแล้วสักการะหลวงพ่อวังนะครับ แล้วก็ ท่านที่กดติดตามก็ขอให้อนุโมทนาบุญร่วมกันเลยนะครับ ประตูพระอุโบสถด้านหน้าก็จะมี2นะครับ2ประตูนะครับ แล้วพื้นด้านในก็จะเป็นพื้นยกระดับนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพื้นที่เขาทำปูนขึ้นมาใหม่นะครับ ผมก็ได้กราบ บูชาหลวงพ่อวังนะครับ ก็จะ ขอพรให้ทุกคนนะครับที่ได้ชมคลิปนี้ให้มีความสุขความเจริญนะครับ พุทธศาสนิกชนที่ มีใจบุญใจกุศลนะครับก็ขอให้มีความสุขความเจริญทุกคนนะครับ สำหรับคลิป เที่ยวชมแหล่งประวัติศาสตร์ โบสถ์ดินอายุ 120 ปี โบสถ์เก่าวัดโคกข้าวนะครับ ก็คงจบประมาณนี้รบกวน ท่านที่ติดตามชมคลิปนี้รบกวนกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆเราก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ